ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ วันนี้มาดูต่อแต้ม สั่งอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาต้มแซ่บซี่โครงหนึ่ง
โอ้พอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวโต๊ะมาน้อยไม่มีที่ใส่
อ๋อเนื้อย่างนิดหน่อยเนาะ
เออเนื้อย่างแล้ว
พอแล้วครับแค่นี้ก่อนครับแล้วก็เอา
เอาเอาเปล่าแล้วก็
น้ำเปล่าสองครับ
น้ำ
ขวดใหญ่เห
น้ำ
เปล่าขวดใหญ่ขวด
รอคะ
ครับ
ใหญ่ครับ
น้ำเปล่าขวดใหญ่สองแล้วก็น้ำแข็ง
ถังหนึ่ง
ได้อยู่
โอ้โหจัดเต็มที่เลยครับนี่ อืดท้องหมดแล้ว
<laughs> ของอืด คนเขมรพูดไทย
มีเนื้อย่างหมูแดดเดียวแล้วก็ต้มแซ่บซี่โครง
ครับ
ครับ
น้ำเปล่าสองน้ำแข็งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ตามนั้นเลยครับ
เมื่อกี้บอกว่ามีเนื้อย่างแดดเดียว เนื้อย่างแดดเดียว
เนื้อย่างแดดเดียว
อร่อยไหม
กลับไปแล้วว่าเนื้อย่างแดด
ได้อยู่
แล้ว
เดียว
อร่อย ได้อยู่
นี่แหละอาหาร คนที่ขาบวม
เนี่ยนะ กระเทียมนะ
แล้วก็ได้กับกระเทียมแล้วก็หมู ปลาหมึกก็กินมาบางที
ฮะ
ปลาหมึกก็ไม่ได้
บอก
ที่บ้านแต่สปีสาว เมื่อละน้ำหนักอะไร7 สับโน6 สับ
ครับ
ลดมา
โอ้บรรยากาศถ่ายเทดีมากครับแถวนี้
อืม
ร้อนครับ
มีเนียมไม่ใช่ไทยที
<laughs>
แฟนผมช่วย
ได้อยู่
ไม่ได้หรอก
นี่ก็ บรรยากาศโดยรวมก็ สุดจัด
จุดจัดประหลัดบอก
ได้อยู่แขนยาว
เลี่ยนเลยวะ
<laughs>
เลี่ยน
เนาะ
กินไป5 ชิ้นแล้วเนี่ย
อร่อย
เปิดเพลงดีกว่า
เปิดเพลงอะไร
จัดหนักเลยครับพี่เหล่าน้อย นี่ก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เราเอาช้อนซ่อมทิ่มให้หน่อย ครับตรงนี้ มันคลั่งอ่ะผมเลี่ยน
เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะชอบกลายเหมือนกันนี่แหละ กินเนื้อไม่ค่อยได้เลย กินได้แต่กลาย
บรรยากาศแบบดีมากเนาะพี่เหล่าเนาะ ได้อยู่
ดีไหม แต้มดีไหม
ได้อยู่พี่เหล่า ดีใช่ครับ
ครับผม
นะครับ เอาไป
ตอนนี้เท่าแก่พามาเลี้ยงนะครับ
เดี๋ยว
กินเต็มที่เลยครับ
ผมจัดการตรงนี้ก่อน
ตามอัธยาศัย
กิน กินอย่างเดียว บอก แล้วตอนนี้เราก็สั่งมีเนื้อย่างนะครับผมสั่งเนื้อย่างไว้ เนื้อย่างแล้วก็
เออลืมเอาน้ำแข็งชูน้ำแข็ง
มี
ฮะ
หมูแดดเดียวต้ม
ตึกเกาะ เราน้อยบอกว่าเอาตึกเกาะให้หน่อย
ซี่ ซี่โครงหมูครับ
เดี๋ยวจัดตึกเกาะให้เราก่อน ตึกเกาะครับ น้ำแข็ง ได้อยู่
แต่อยู่
ได้อยู่ อะไรได้อยู่
เป็นโมโนจองน้ำ
ฮะ อู้มีปลาเลย
ไง
นู่นขึ้น เขาเลี้ยงกุ้งแน่นอนครับดูน้ำครับ
ไง นะ
อู้ ใส นี่ก็พนักงานนะครับก็เดินไปมาไปมา อู้คนเยอะมากเลยครับ อันตรายนะนี่
ไปทางไหนวะวันนี้ ไปทำคลิปนะ
เนี่ยได้อยู่เปิดวาร์ปสาวๆปากจะได้ไอ้
อะไรนะ
ทำคลิปเปิดวาร์ปสาวๆ
เออ
ใครกี่โจลตัวหนึ่งช่อง YouTube นะกีตา ลบช่อง YouTube นี่ออกด้วยเห็นหน้าหนู โซนหน
<laughs> โดนได้
เดี๋ยวรอ เนื้อย่างมาก่อน
เหนื่อยยัง
1 นาที 46 1 นาที 46และ6 นาที
อู้ดูครับเยอะมากบรรยากาศดี
7 นาที 7 นาที8 ครึ่งชั่วโมง
จรัดตุจรัดโมก็ป้าหักขนาดใดนึงเออ
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง โอ้
บรรยากาศสวย
ได้อยู่
วิวก็สวยทิวทัศน์ก็ดี
4 ชั่วโมง 9,400
ได้อยู่
ได้อยู่ คลิปเสบอย ยุย
น้ำแบบนี้ลงไปนี่ขึ้นมานี่ขาวโบ๊ะเลย
เลยเจียนะแต่กันเรียกกูต้องกูเลย อุ้ยวันนี้ที่11นี่ว่าวันนี้คารอนแข่ง
โอ้อิ่มแล้ว มันกินนั่นไม่ได้กินเบียร์ไม่ได้มันก็เลยเป็นอย่างนี้
มันกินนั้นไม่ได้คืออะไรล่ะพี่
มันกินเบียร์ไม่ได้
ลืมเธอไม่ได้ หัวใจของ
ลืมใครนะ
ข้า
ยังลืมเมียไม่ได้ ต้องทำใจอีกสัก10 วัน
หยับนะ
โอ้มาแล้ว
โฆษณาเข้าครับ ดูนี่นะดึ๊บ โอ้อันนี้เข้าไปแล้ว
ศูนย์รวมเยอะๆอย่างเงี้ยกลัวนะ จานดีไร
จะเลิกเรียกจานแล้วต่อไป หว่าถ้วย ถ้วย
อาชนัง
อ๋อชามโอ้ยชามชู
อาชนัง
ไอเรียกคุยมาเลยคุย
กำไม่ขนาดนั้น
ถ้าเรียกอาจารย์ไม่ชอบก็อาชนัง
เอาทั้งหม้อ พี่หม้อ
โอ้อาชนัง
พี่หม้อใหญ่อะ ได้อยู่ ครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับโดยรวม
ขอเปลี่ยนที่นั่งนะ เลือดจะพุ่งแล้วนะ
ดาวเอาไปยังกับโก ลีคอข้างกระนองดูกันเล็กโร
อุ้ย
ไอ้แต้มไม่ใช่ที่นอน
อู้สมุกูได้อยู่
นู่ขนาดแต่มือกรอยนะ
ไม่ต้องนอน
เสื้อดำอ่ะได้อยู่
เสื้ออะไรก็ได้ตอนนี้
โอ้หน้าจอจะแยกได้
คลิปนี้
โดนที
กินอิ่มแล้วก็สบายตัวครับ
ดูเสียงเมื่อวานอ่ะ
ไหน
เสียบอยโทรหาผมก่อนเลยตอนที่พี่มาเห็นผมอ่ะผมถ่ายเสร็จแล้วพี่มา
เนี่ยเขาพากันลอยอ่ะ
รอยไรเสียบอยโทรมาเอาค่าบังฝุ่นมา โอ้ ขอโทษเสียบอยโทรมาเอาค่าบังฝุ่นผมก็เลยเอาไปจ่ายปุ๊บได้ถ่ายพอดีนะ เสียงยังไม่สั่งเลยดูเพิ่งตื่น
สุดจัดครับบรรยากาศที่นี่ก็มาเที่ยวเล่นครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมต่อแต้มลำซิ่ง
เออ
เพิ่งตื่นนะเนี่ย น้องมะนาวมาถึงบ้านกวดแล้วพี่น้อง
น้องมะนาว กินมะนาวไหม
มาตัดผมนะนี่ เราผ่านมาเห็นพอดีครับ มาแบบไม่ยอมบอกใครเลย
มาอีกแล้ว
โทรศัพท์เกือบลอยได้อยู่ ครับผม อันนี้คืออะไร โอ้ หมูแดดเดียวมาแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ ก็
อะไรนี่
อันนี้คือ
หมูชุบ
ต้ม ต้มแซ่บซี่โครงครับผม นี่คือต่อแต้มสั่ง
หยวก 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 หยอก หยอก
เรากินอันนี้ดีกว่า หมูแดดเดียว
นู่น หมูทะมาแล้ว ลบเลย เนื้อย่างมาแล้ว เนื้อย่างมาแล้ว อันนี้ข้าง
ว่าจะกินอันไหนนี่
อันนี้ลง
ครับ สำหรับทริปนี้ก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ กับข้าวกำลังมาเลยครับตอนนี้
พี่ลาว อันนี้มาทางนี้ก่อน
เต็มเลยครับ เพียบเลยครับ